ปรับปรุงดินแบบไหนให้ทุเรียนโตดีโตเร็ว ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ปัจจัยที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มันก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องน้ำนะครับ ซึ่งเรื่องน้ำเนี่ยผมจะเน้นเป็นพิเศษเลยในแปลงผมนะ อย่างเช่นการวัดค่า EC ของน้ำนะครับ ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ น้ำบาดาลในแปลงผมเนี่ยเอามาใช้รดต้นทุเรียนไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าค่า EC เนี่ยมันเกิน 200 นะครับ ท่านก็ต้องไปวัดดูด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการลดน้ำนะครับ ยังไงให้มันเหมาะสมนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ท่านควรใช้เครื่องวัดความชื้นดินนะครับ ควบคุมนะครับ อย่าให้เกิน 80% ติดต่อกันหลายวันนะครับ และก็ไม่ควรให้ต่ำกว่า 60% นั่นเองนะ อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับ ปัจจัยที่2นะครับก็เรื่องปุ๋ยนะครับ ท่านก็ต้องใส่ปุ๋ยให้มันครบถ้วนนะครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมต้องครบนะครับ ปัจจัยที่3นะครับก็คือสภาพอากาศอันนี้เราควบคุมได้ยากนะครับ แต่ท่านก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ต้นทุเรียนเขาชอบสภาพอากาศแบบไหนนะครับ อย่างในพื้นที่ผมนะครับ มันเป็นอากาศร้อนแห้งนะครับ ผมก็เลยปลูกทุเรียนอยู่ในป่านะครับ ท่านจะเห็นว่าในแปลงผมเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ เนื่องจากว่าผมต้องการลดอุณหภูมิลงบ้างนะครับ มันช่วยได้นะครับ ถ้าเราปลูกทุเรียนกลางแดดจัดเลยในพื้นที่ร้อนแห้งนะครับ มันจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมแนะนำนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องปัจจัยที่4นะครับ ก็คือเรื่องของดินของเรานั่นเองนะครับเพราะดินของเราก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยดูดกินธาตุอาหารนะครับ ถ้าดินของเราสมบูรณ์ดินของเราดีนะครับ การดูดกินน้ำดูดกินอาหารของต้นทุเรียนมันก็จะทำได้ดีนะครับ ต้นมันก็จะโตดีโตเร็วนั่นเองนะ ผมจะไล่เรียงตามความถี่เลยนะครับ ในการปรับปรุงดินในแปลงผมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวเลขที่ผมค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ผมแนะนำให้ทุกท่านใช้เลยนะครับ ก็คือตัวฮิวเมดนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะใช้ทุก 15 วันเลยนะครับ ก็คือใช้ลดทับปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ถ้าผมมีการใส่ปุ๋ยผมจะใช้ฮิวเมดนะครับในการลดทับปุ๋ยทุกครั้งนะ ก็คือผสมมากับระบบสปริงเกอร์เลยนะครับ ปล่อยมากับระบบสปริงเกอร์เลยนะในแปลงผมนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจนะครับ หลังจากที่ใช้ฮิวเมดครั้งแรกนะครับ ที่ผมเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือใบของเรานะครับ จะกางได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ คือก่อนหน้าที่ผมไม่ใช้ฮิวเมดนะครับ ใบของผมจะตกเร็วนะครับ ก็คือแดดมันร้อนนะครับ แล้วใบมันจะตกเร็วมากนะครับ ในแปลงผมนะ ช่วงประมาณสัก 10 โมงเนี้ยใบเขาก็จะเริ่มตกแล้วนะครับ ถ้าเป็นใบเพสลาดเขาจะเริ่มห่อเลยนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะ ในแปลงผมมันเป็นร้อนแห้งนะครับ เพราะฉะนั้น แดดมันจัดนะครับความชื้นมันต่ำนะครับมันมีผลกระทบนะครับทำให้ใบของผมเนี่ยตกเร็วนะครับหลังจากที่ผมใช้ฮิวเมทไปนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับมาจับเวลาได้เลยนะครับใบของเราเนี่ยจะกางนานขึ้นนะครับคือมันจะไปตกช่วงประมาณสัก 11 โมงนะครับมันมีระยะเวลาการสังเคราะห์แสงที่ต่างกันนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับประมาณนั้นนะครับให้ท่านไปสังเกตดูได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ฮิวเมทอยู่นะมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีเวลาในการดูดกินน้ำดูดกินอาหารได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นผลจากการทดลองในแปลงผมเรื่องเลขนะและนะครับ สำหรับตัวฮิวเมทนะครับเขายังช่วยนำพาธาตุอาหารไปสู่ระบบรากด้วยนะครับผมเลยแนะนำให้ท่านใช้ลดทับปุ๋ยทุกครั้งนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเองนะครับและเขาก็ยังช่วยปรับโครงสร้างดินของเราได้ด้วยนะคือลักษณะดินของเรามันจะดีขึ้นนะครับมันจะร่วนซุยขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ผมนะครับถัดมานะครับอย่างที่2นะครับก็คือผมจะทำการปรับค่า pH ดินทุก 3 เดือนนั่นเองนะครับที่ผมแนะนำไปเป็นประจำนะแต่ก่อนที่จะทำการปรับนะครับผมจะทำการวัดค่า pH ดินของผมก่อนนะครับโดยการใช้เครื่องวัดที่มันราคาถูกนะครับมันอาจจะไม่แม่นยำ 100% นะครับเราต้องดูสภาพต้นทุเรียนของเราประกอบด้วยนั่นเองนะครับถ้ามันมีอาการขาดแมกนีเซียมแสดงว่าดินของเราเนี่ยเริ่มเป็นกรดนะครับให้เราไปวัดค่าดูนะครับถ้ามันเป็นกรดจริงตามที่เราคาดไว้นะครับก็ให้ใช้โดโลไมต์นะครับในการหว่านปรับค่า pH ดินนะครับแต่นะครับถ้าใบของเรามีอาการขาดธาตุเหล็กนะครับด่างๆลายๆนะครับดินของเราอาจจะเป็นด่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับท่านต้องไปวัดค่า pH ดินร่วมด้วยนะแต่โดยส่วนมากในแปลงผมนะครับที่ผมบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมวัดแล้วนะครับดินของผมจะเป็นด่างนะครับถ้ามีอาการขาดธาตุเหล็กนะครับถ้าดินเป็นด่างนะครับผมจะใช้ยิปซัมแทนโดโลไมต์นะครับเพราะถ้าเราใส่โดโลไมต์เนี่ยมันจะทำให้ดินของเราเนี่ยเป็นด่างมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ยิปซัมแทนนั่นเองนะครับทุก 3 เดือนนะครับผมจะเลือกใส่ 2 อย่างนี้นะครับเป็นการปรับค่า pH ดินและก็เติมธาตุรองนะครับอย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับให้กับต้นทุเรียนของเราด้วยนะทุก 3 เดือนนะครับผมจะทำการปรับค่า pH ดินนะครับในแปลงผมนะครับก็ง่ายๆนะครับของผมก็จะทำเดือน 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 12 นะครับเป็นประจำประมาณนี้นะครับมานะครับก็คือการเติมอินทรีย์วัตถุนะครับซึ่งในแปลงผมจะทำปีละ 2 ครั้งนะครับครั้งแรกนะครับก็คือจะเป็นช่วงหลังเกี่ยวข้าวนะครับก็คือเดือนประมาณเดือน 11 เดือน 12 ประมาณนี้นะครับ ผมจะเติมปุ๋ยคอกหมักนะครับซึ่งในแปลงผมก็จะใช้เป็นขี้ควายนะครับในการเติมนะครับอินทรีย์วัตถุนะครับก็คือโรยบางๆปลายทรงพุ่มนะครับเน้นเลยนะครับปลายทรงพุ่มเท่านั้นนะครับเพราะผมเจอปัญหานะครับหากเราใส่ใต้ทรงพุ่มนะครับมักจะทำให้เกิดอาการเค็มปุ๋ยนั่นเองนะซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับปุ๋ยคอกไม่ควรใส่ใต้ทรงพุ่มนะครับโรยบางๆปลายทรงพุ่มนะครับ เราโรยตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดินของเราใต้ทรงพุ่มเนี่ยมันจะมีอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วนะครับ และนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ก็คือการใช้ฟางข้าวในการคลุมดินนะครับ ซึ่งในแปลงผมเนี่ยผมจะ ใส่ขี้ควายก่อนแล้วก็คลุมฟางข้าวทีหลังนะครับทำพร้อมกันไปเลยนะครับ มันจะลดขั้นตอนของเรานั่นเองนะง่าย ๆนะครับ ผมจะใส่บางๆนะครับสำหรับฟางข้าวนะครับ เพราะก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใส่หนาจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้น้ำของเราเนี่ยลงถึงพื้นดินได้น้อยนะครับ ต้นทุเรียนของเราจะขาดน้ำนะครับ แล้วก็เมื่อฟางข้าวมันหนานะครับ มันเกิดความร้อนได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำให้รากทุเรียนเสียนะครับ ทำให้รากดูดกินน้ำดูดกินอาหารได้น้อยลงนะครับ จะเจออาการขาดธาตุอาหารได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับ และครั้งที่2นะครับในการใส่ปุ๋ยคอกและคลุมฟางข้าวก็จะเป็นช่วงประมาณเดือน 3 เดือน 4นะครับ ก็เนื่องจากว่าฟางข้าวมันเริ่มย่อยสลายนะ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ ถ้าเราไม่คลุมฟางนะครับแดดมันจะส่องลงไปที่ผิวดินของเรานะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เจอประสบการณ์นะครับ มันทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเกิดอาการน็อกอากาศร้อนได้นะครับ ใบเล็กใบขาดธาตุอาหารใบเหลืองนะครับ แต่หลังจากที่ผมทำการคลุมฟางนะครับ แล้วก็ใส่ขี้ควายในช่วงเดือน 3 เดือน 4 นะครับ ต้นทุเรียนของผมก็จะมีผลกระทบกับอากาศร้อนในหน้าแล้งเนี่ยน้อยมากนะ ก็อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ พื้นที่ผมมันเป็นร้อนแห้งนะครับ อุณหภูมิสูงนะครับ ความชื้นต่ำนะครับ การคลุมฟางนะครับ มันก็จะช่วยกักเก็บความชื้นได้ดีนะครับ ดินของเราจะไม่แห้งนะครับ ต้นทุเรียนของเราจะไม่ขาดน้ำนะครับ และนะครับก็ยังช่วยปลดปล่อยความชื้นนะครับ เมื่อแดดมันส่งลงมาโดนที่ฟางข้าวที่เปียกของเรา มันก็จะปลดปล่อยความชื้น เพิ่มความชื้นให้กับทรงพุ่มต้นทุเรียนของเราได้ด้วยนะครับ และนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดลองในแปลงผมนะครับ ก็คือการใช้ถั่วบราซิลนะครับ ในการปลูกเพื่อคลุมดินนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองอยู่นะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ข้อดีของถั่วบราซิลมันมีเยอะนะครับ นอกจากคลุมดินได้แล้วนะครับ มันเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ มันกักเก็บไนโตรเจน แล้วก็ปลดปล่อยให้กับต้นทุเรียนของเราได้ด้วยนะ อันนี้เป็นการทดลองอยู่นะครับ คือถ้าถั่วบราซิลมันเต็มพื้นที่แล้ว ผมอาจจะไม่ใส่ฟางข้าวแล้วนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนของผมนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นการทดลองในแปลงผมนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งอย่างที่ผมบอกไปนะ ในแปลงผมมันเป็นร้อนแห้งนะครับ ลองดูนะครับว่าถั่วบราซิลเนี่ยมันจะช่วยคลุมดินช่วยรักษาความชื้นดินได้หรือไม่นะครับ ถ้าถั่วบราซิลมัน คลุมดินรักษาความชื้นดินได้นะครับ อนาคตผมอาจจะลดปริมาณการใส่ฟางข้าวลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าท่านสังเกตดูนะครับ ฟางข้าวของผมเนี่ยมีอยู่เต็มแล้วนะครับ และดินในแปลงผมก็มีอินทรีย์วัตถุมากขึ้นแล้วนะครับ เข้ามาดูดินในแปลงผมครับ นี่นะครับ ดินในแปลงผมนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มี อินทรีย์วัตถุที่เยอะขึ้นนะครับ สีดินนี่เปลี่ยนเลยนะครับ คือจากอดีตนะครับ มันจะเป็นสีออกชมพูชมพูนะครับขาวๆนะครับ ปัจจุบันนี้ดินของผมก็รู้สึกว่าจะมีอินทรีย์วัตถุมากขึ้นนั่นเองนะนี่นะครับ แล้วก็รากทุเรียนเขาก็จะขึ้นมาบนผิวดินได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่อินทรีย์วัตถุเยอะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมสีดินเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะ หลังจากที่ผมทำติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา 3 ปีนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ